สวัสดีครับ พบกับอู่ช่างต้นนะครับ วันนี้ ปั๊มน้ำที่บ้านเสียนะครับ มาดูก่อนที่จะซื้อใหม่นะครับ ว่ามันเกิดสาเหตุอะไร ก็ปัญหา อย่าเพิ่งซื้อใหม่นะครับ ปัญหาง่ายๆก็คือ ที่นอกจากผมหมุนดู มอเตอร์มันมันฝืดนะครับ สาเหตุที่ถอดออกมาแล้วก็ดูก็ตรวจเช็คก็มีลูกปืนแตกตัวหนึ่งนะครับ ลูกปืนด้านนี้แตก ตรวจเช็คแล้วพวกใบพัดอะไรยังดีอยู่ พวกใบพัดหน้านะครับ ยังดีอยู่ก็ คิดว่า ไม่ต้องกับถึงขั้นซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ก็เท่าไหร่อ่ะแปดพันเก้าพันหมื่นหมื่นสองราคาช่างก็น่าจะอยู่ที่เก้าพันกว่าบาท
ตอนออกไทยตอนออกไทย
ตัวนี้ก็เอาเอาล่าวเนอะ ไอซีลตัวนี้ก็ไม่กี่กี่บาทนะครับ ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทครับ ไอตัว ตัวซีลปั๊มตัวนี้นะครับ ซีลปั๊มตัวนี้น่าจะ เป็นซีลหนึ่งกับสี่นะครับ ซื้อได้ครับชุดนี้ ชุดนี้น่าจะร้อยกว่าบาท สาเหตุเนื่องมาจากไอซีลตัวนี้รั่วครับทำให้น้ำเนี่ยมันออกมาด้านนี้ครับมาโดนลูกปืนด้านนี้ ลูกปืนที่อยู่ด้านนี้ครับ น้ำ น้ำจากการแรงดันของน้ำในห้อง ดูดน้ำของเราเนี่ยมันออกมามาโดนลูกปืนตัวนี้ ตัวนี้เช็คเบื้องต้นก็ cap start ก็ใช้ได้นะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะซ่อมได้ก็เลย ทำการซ่อมดีกว่า เราไปซื้อใหม่ก็หมดตังค์เปล่า ทำการวัด cap start ก่อนนะครับ ว่า cap start ยังดีอยู่หรือเปล่า วิธีการวัดก็ปรับค่า ไอ้มัลติมิเตอร์นะครับ ไปที่ค่าโอห์ม ที่ผมจะตั้งไปที่ หนึ่ง เค นะครับ วัดไม่ขึ้นก็ต้องสลับขาดูนะครับ สลับขั้วนี้นะครับ ขึ้นแล้วต้องลงนะครับ ขึ้นค้างก็ไม่ได้นะครับ เข็ม ขึ้นแล้วต้องลง นี่ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ใช้ได้แล้วเนาะ ตัวนี้จักบาทตรงนี้โมเมนต์สองร้อยห้าสิบขึ้นได้นี่ แพงอยู่เลยตัวนี้ใช้ได้ ตัดสินใจซ่อมครับ ตัวนี้ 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 ตัวนี้ผมก็ว่าจะใช้ของเดิมนะครับ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วใช้ได้ ดูจากเกณฑ์ตัวนี้นะในช่างจอย ดูสิ ใช้ได้ป่ะจอย คือป่ะ ฮึ ฮีคิวเป็นแบบไหนฮีคิว โอเค เฮ็ดจะได้โอเค ไหนเฮ็ดไหมเบิ่งว่าเฮ็ดโอเคเลยเฮ็ดสูงๆจังซี่ไหมเว้ย โอ้ดูนิ้ว เฮ็ดสามนิ้วให้เบิ่งเบิ่งสามนิ้วเฮ็ดได้ ใช้ได้นะครับตัวนี้ เราต้องดูแกนพวกนี้ด้วยว่ามันสึกมันขึ้นตะกันไอ เขาเรียกว่าสนิมมันกัดหรือเปล่าถ้ามันกัดมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ผมถอดแล้วพอผมถอดออกมาก็จะมีการเปลี่ยน อะไรก็ตัวนี้ใช้ได้นะครับซีลตัวนี้ ตัวนี้ผมจะซ่อมแค่เปลี่ยนลูกปืน ของทุ่นตัวนี้ครับหัวท้าย เนื่องจากสังเกตเบื้องต้นก็ถ้าเบรกเกอร์มันทิปได้ก็คงจะไม่ไหม้อยู่แล้วครับถ้าเรามีเบรกเกอร์เวลาเราต่อผ่านพยายามต่อผ่านเบรกเกอร์ก็ น่าจะใช้ได้ เวลามันเกิดความร้อนปุ๊บ มอเตอร์ไม่หมุนปุ๊บเบรกเกอร์ทิปมันจะป้องกันการไหม้ของขดลวดตัวนี้นะ ตัวนี้งูเขียวเข้าครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยผมใช้ไอ้ตัวหล่อไฟเบอร์นะครับผมไม่มีวานิชไม่มีไอ้ใช้กับเขาผมพอดีผม ผมมีไอ้ ตัวที่ใช้หล่อไฟเบอร์ไอ้พวก กระจังหน้ารถยนต์นะครับที่ผมซื้อไว้แล้วเหลือผมเลยมาหล่อไอ้เขาเรียกอะไรเคลือบนะ เคลือบไว้ จากที่มันช็อตรอบนะครับพอผมเคลือบเสร็จแล้วก็ลองมันใช้ได้นะครับนี่เสียไปรอบหนึ่งนะครับที่ผมทำก็แค่เคลือบ ลงทุนประมาณ ไม่ถึงร้อยครับตัวนี้ผมลองเอาของที่หล่อรถยนต์นะครับ สามนาทีแห้งไวกว่าวานิชอีกนะตัวนี้ใช้ดี ใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ซ่อมแบบช่างบ้านๆนะ พอดีผมก็ไม่ใช่ช่างไฟหรอกแต่พอดีก็ อาศัยสังเกตเอาว่ามันเสียอยู่จุดไหนเนาะเอาแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเรา ก็มีจุดหลักๆก็มีถ้าถ้าเวลามันไม่หมุนนะครับเวลาลูกปืนมันขัดปุ๊บ พวกแคปสตาร์ทมันก็มีสิทธิ์เสียมันสตาร์ทไม่ได้เนาะตัวนี้ก็จะบวม สังเกตเบื้องต้นก็ ตัวแคปสตาร์ทตัวนี้ก็ถ้ามันเสียมันก็จะ บวมหรืออาจจะไหม้ไปเลย บางตัวก็อาจจะไม่ไหม้ไม่บวมนะครับแต่เราต้องใช้เครื่องมือวัดวัดใช้มัลติมิเตอร์ครับนี่ตัวละร้อยกว่าบาทครับวัด เราต้องประเมินก่อนครับอันดับแรกก็คือ ว่าอะไรตัวไหนจะเสียเบื้องต้นเราหมุนดู ชุดนี้ก่อนนะครับชุดไอ้ทุ่นเนี่ย ทุ่นตัวเนี้ย มันก็จะลักษณะนี้เนาะลักษณะที่มันอยู่นะ สังเกตดูท้ายมอเตอร์นะครับท้ายมอเตอร์มันจะมี มีไขควงแบนหมุนได้นะจะไปไหนไขควงแบนมาดิ ช่วยคน เนี่ย เบื้องต้นเราก็หมุนเอาไขควงหมุนดูกันก็ได้ครับทุ่นเราเนี่ยมันจะแน่นครับ พอมันแน่นปุ๊บเราสังเกตได้เลยว่า เบื้องต้นก็คือลูกปืนเราน่าจะแตก สองนะครับเราต้องใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นด้วยไหม้หรือไม่ไหม้เบื้องต้นนะครับถ้าได้กลิ่นขึ้นมาแล้วไม่ต้องซ่อมครับไม่คุ้มซื้อใหม่ ตัวนี้ กลิ่นธรรมชาติดี <laughs> ไม่ไหม้ ยังเป็น original อยู่ ใช้ได้เนี่ยจะไปทำการซื้อลูกปืนครับเดี๋ยวติดตามตอนประกอบนะครับว่าจะใช้ได้จริงนะครับ บายอู่ช่างต้นนะครับซ่อมตะพืชครับ
Rồi còn nước nào nữa?
ซ่อมตะพืชไหมเนาะจอย ช่างจอยว่าซ่อมได้ตะพืชใช่ไหม ไหนซ่อมได้ปะ เออได้ก็ได้เอาช่างจอยมาได้ก็ได้แล้วครับ ก็อะไรก็หกสองศูนย์สองสองสองตัวนะครับหัวท้ายหัวท้ายทุ่นนะครับ ไหนอะจอย นี่ครับเปลี่ยนลูกปืนหัวท้ายทุ่นนะครับ เดี๋ยวรออะไรนะครับเดี๋ยวติดตาม อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จว่ามันจะใช้ได้ไหมครับด้วยงบน่าจะ ที่ผมตีประมาณก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ครับ ครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ